ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เราจะพาท่านมารู้จักกับต้นเพกานะคะ เพกาเป็นพืชใบ เป็นพืชในวง แคหางข้างนะคะ มีชื่ออื่นๆเรียกว่าลิ้นฟ้านะคะ บางที่เรียกว่ามะลิดไม้หรือหมากลิ้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ รวมทั้งประเทศไทยด้วย ส่วนใหญ่ก็จะพบในป่าธรรมชาติและป่าชื้นทั่วไปนะคะ คนไทยมักจะนิยมนำฝักมารับประทาน โดยเฉพาะฝักอ่อนๆนะคะ ซึ่งจะมีรสชาติขมๆนิดๆนะคะ ฝักอ่อน หนึ่งร้อย กรัม จะมีวิตามินซีสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีวิตามิน เอ สูงถึง แปดพันสามร้อย มิลลิกรัม พอๆกับตำลึงเลยนะคะ แคลเซียม สิบสาม มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส สี่ มิลลิกรัม โปรตีน ศูนย์จุดสอง กรัมนะคะ คาร์โบไฮเดรต สิบสี่ กรัม ไขมัน ห้า กรัม เส้นใย สี่ กรัมนะคะ สรรพคุณของเพกานะคะ ในส่วนของฝักนะคะ ฝักอ่อนๆ ซึ่งเรานิยมนำมารับประทาน จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ฝักอ่อนจะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยต่างๆนะคะ ทำให้เรา มีหน้าตาที่สดใสไม่แก่กว่าวัยนะคะ ไม่แก่ก่อนวัยนะคะ บำรุงสายตา ลดการ เกิดการมะเร็ง ลดการเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้นะคะ ช่วยเจริญอาหาร แล้วก็นอกจากนั้นยังรักษาเบาหวานได้ด้วยนะคะ ถ้าท่านพบเห็นเพกาที่ไหนก็ลองนำนำมารับประทานดูนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับท่านมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ ติดตามคลิปใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ